สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ มาและเด้อบานนี่เลขทำพิธีเนาะค่ะของอาจารย์เซียนขาปู่เพชรเงิน นคราชย่าโกมิน อาจารย์ทำพิธีไปเมื่อวานนี้เนาะค่ะเมื่อวานวันที่ 28 เมษายน 2568 เมื่อนี้ก็29 แล้วเนาะค่ะ29 เมษายน 2568แอดก็ได้สอบถามไปทางอาจารย์เนาะค่ะหลังจากทำพิธี อาจารย์รู้สึกสิบ่สบายเนาะค่ะก็เลยว่าเดี๋ยวเป็นช่วงบ่ายไปหาหมอก่อนซั่นเดี๋ยวสิมาแจ้งให้ FC ซั่นแต่ว่าตอนนี้ก็อาจารย์ก็อยู่ในสายแล้วเนาะค่ะจะได้ไปฟังจากปากอาจารย์เนาะค่ะว่า เลขทำพิธีเป็นตัวใดจังใดแบบใดเนาะค่ะเอา ไปฟังนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC สวัสดีครับพี่โจ กะเมื่อคืนนี้ก็ได้ทำพิธี ลุล่วงแล้วครับ ปกติก็จะลงให้แต่เช้าครับ วันนี้ผมพอดีผมบ่สบาย ผม เป็นวินวิน
บ่
เนาะเมื่อคืนนี้มันก็ฝนตก ก็วินคือไข้นี่แหละครับวันนี้ก็เลยไปหาหมอมาก็ ไข้แน่ครับก็เลยมาลงคลิปให้กัน ก็ผู้เพิ่นถ่าเพิ่นก็สิถ่าเพิ่นสิว่าเอ้าทำพิธีแล้วคือบ่มาบอก ใจจริงอยากให้แต่เช้านะครับ แต่ว่าสบาย หลังเลขฝัน ต่องวดกับเลขทำพิธีตรงกันเด้อครับ FC
ต้อง
ตรงกันที่05ครับ
จ้ะ
เลขทำพิธีตรงกันที่5ผมฝันตั้งงวดก็คือ705นะครับเนาะ แต่เมื่อคืนนี่ก็หลวงพ่อเพิ่นมา
750 705 ค่ะอาจารย์ จ้ะ
ครับ75 705
จ้ะ
แต่เพิ่นมาที่ให้เมื่อคืนนี่ก็ได้แต่เลข3ตัวเด้อครับเด้อเพราะว่า2ตัวมัน บ่ทันครับเหตุการณ์มัน ฝนตกแฮงครับลมพร้อมก็เพิ่นก็ ขอได้แต่เลข3ตัว ก็ถือว่า ก็ตรงกันครับเลขก็คือเพิ่นได้มาก็คือ7เอ้ย605ครับเพิ่นได้มา605เด้อครับเด้อ ก็ถือว่าตรงกันที่05ก็ทำพิธีเป็นที่รู้ล่วงแล้วผมก็ขอขอบคุณ FC ที่ก็ร่วมขอนำกันเด้อครับเด้อก็เป็นห่วง เดี๋ยวพี่โจอัดคลิปแล้วเพิ่นก็สิส่งเข้าในกลุ่มไลน์ผม มื้อนี้ผมก็สิพักผ่อนช่วงบ่าย ในกลุ่มไลน์หรือนอกกลุ่มก็ให้ มาฟังพี่โจในช่อง YouTube นี่เด้อครับเด้อเพราะว่าหาแต่ผมบ่สบายผมก็สิบ่ทันส่ง ผมก็สิไปส่งมื้ออื่นแต่ว่า คันมาเบิ่งในช่องนี่ก็สิได้รู้เลยครับ ผมก็เป็นห่วงอยู่ผมก็สุขภาพบ่ดีครับมื้อนี้ผมมาผมไข้ กะจังใดจังหนึ่งกะเลข2ตัวนั่นบ่ทันมีนะครับเด้อ ได้แต่เลข3ตัวสำหรับผู้ที่อยากได้เลข2ตัว อันนี้มันเป็นความคิดของผม ผมฝันว่าปู่มาบอก ซื้อเลข2ตัวนี่เราบอกว่าให้ทำพิธีวันที่82มันก็คือ82เลยครับเด้อแต่ว่าบ่แม่นเลข2ตัวที่เพิ่นบอก แต่เพิ่นบอกแค่ว่าให้ทำพิธีวันที่82อันนี้ก็บ่คิดว่าเป็นเลขหรอกครับ แต่เลขฝันต่องวดก็คือ705ทำพิธีได้605ก็ถือว่าตรงกันครับ งวดนี้เราก็บอกอยู่นะครับได้ว่าล้านเปอร์เซ็นต์ศูนย์อาจสิมาคือเก่าล่ะครับแต่ว่าคันใน605สังเกตดีๆได้พี่โจเนาะแม่นบ่
จ้ะ
สามารถเป็น เลขเพิ่นกลับหัวได้9565 05จังซี่ก็ได้เด้อครับเด้อ09 90ซี่ก็ได้ไอ้นี่ให้คู่เดียวนะครับแต่ว่าไปพิจารณาเอาเพราะว่าเลขมันมีคู่เดียวเด้อครับเด้อ ก็จะไปซื้อแล้ว05เกิดมันออก06 09มา มันก็สิบ่ได้อีกสินะครับเลขคู่เดียวนึงครับ สำหรับผู้ที่รอคอยอยากไปซื้อลอตเตอรี่ กัตัวนี้แหละครับบ่มีตัวอื่นครับ ผมก็เคยบอกอยู่ว่าถ้าเลขปู่เพชรเงินนี่ ให้ตัวใดก็คือตัวนั้นแม่นทำพิธีก็สิได้คือกัน เพราะว่าแต่งวดนี้ก็ได้ถือว่าตัวเดียวกันก็ได้มันห่างกันแค่แต้มเดียวคือ7แม่นบ่พี่โจ
ค่ะ
ได้คือ605ผมฝันต่องวด ก็คือ705แต่ว่าเลข7ผมเอามาจากคำว่า7ซื่อครับ แต่จริงๆนี่ก็ลองพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลก็มีซ้ำนี้ครับ เน้นที่05หรือ605นี่ครับพิจารณาเอาด้วยครับเด้อ สำหรับผู้ที่รอคอยกะมื้อนี้พี่โจก็ได้ ลง ให้เบิ่งแล้วผมก็มาบอกได้ยินจากปากผมเนี่ยว่าเลขตัวนี้แหละครับบ่มีกักบ่มีตัวกัน ได้ตัวใดก็ให้กันจังซี่แหละครับ มื้อนี้ผมบ่สบายผมก็สิเลยได้พักผ่อนก็ให้พี่โจอัดแล้วก็ สิให้ส่งเข้ากลุ่มไลน์ให้นำแน่เด้อครับเด้อ
จ้า
เพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นหรือช่วง5 โมงผม ดีขึ้นผมก็สิส่งให้แต่อยากให้เบิ่งในช่องก่อนว่ารายละเอียดมันเป็นจังได ก็มีประมาณนี้แหละครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีหรือว่า
เสียงจริงนะ เออ เอออาจารย์ไอ อาจารย์เมื่อคืนนี่อาจารย์ฝันบ่คะอาจารย์
ผมฝันอยู่ครับผมฝันว่าเพิ่นหวงครับเลขตัวนี้ ผมเลยไข่เพิ่นว่าผมให้ผมเฝ้าเลขไปเมื่อคืนคือเลขตัวนี้แหละบ่ให้บอกไป
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นไปขึ้นแท่นไว้แล้วล่ะเลขลงท้ายด้วย605นี่ล่ะ เพิ่นว่าสิรอเอาแตะซื้อไปรับรางวัลที่1ก็สิไปติดไว้ข้างๆกันซี่นะครับอันนี้มันก็เป็นความ
จ้ะ
แต่ว่าเอาจริงๆก็ลองพิจารณาเบิ่งเลขทำพิธีกับตัวนี้แหละครับ605นี่แหละครับ
จ้ะ
ถ้าผู้ใดเป็นเลข2ตัวก็เอา82หรือ28จังซี่ก็ได้ครับ แต่ว่าคันถ้าจะมื้อนี้ก็เพิ่งวันที่29เนาะพี่โจเนาะ
จ้ะ
แต่วันที่1ที่2ถ้าแต่ผมฝันนี่ผมก็สิมาย้ำให้ฟังเพราะว่าหวยออกวันที่2นะครับเนาะ
จ้ะ
เอาสุดบ่มีหยังดอกครับก็มาเน้นเลขให้กันฟังว่ายังคงเป็นตัวเดิมนะครับขอขอบคุณ FC ผู้ที่ร่วมขอนำกันแต่ละงวดได้มาจังใดก็ให้จังซั่นล่ะครับบ่มีบังเอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังในสิ่งที่ท่านหวังด้วยครับเด้อผมก็สิได้จากไปก่อนเพราะว่าอาจจะส่งให้พี่โจเดี๋ยวพี่โจไปส่งเข้ากลุ่มไลน์ให้เนาะ
จ้ะ
เอาทุกสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไปเนาะเสียงแหบเสียงแห้งเนาะอาจารย์ก็ได้ป่านไปเบิ่งหมอลำมาเนาะ <laughs> สอดแจ้ง <laughs> อันนี้เมาสมัยเป็นเด็กเนาะไปดูหมอลำสอดแจ้งเสียงแหบเสียงแห้งบ่ได้ไปร้องเพลงนำเพิ่นก็ได้เอา FC บัดนี้ อาจารย์บอกมาแล้วเนาะค่ะเลขที่ทำพิธีเนาะค่ะวันที่28นี่ก็คือ605เนาะ605นี่ตัดออกมาเนาะค่ะก็มี60เนาะค่ะแล้วก็มี05แล้วก็90มีเลขเท่านี้เองเนาะค่ะไม่ได้เยอะเลยสำหรับคนที่ล่อเนาะค่ะเลขหน่อยๆหางโอ้ยถูกใจบ่จ้ะถูกใจนี่คอมเมนต์ให้แอดนำแน่เด้อถูกใจว่าเลขบ่หลายเนาะเพิ่นก็ว่าอยู่ในนี่ล้านเปอร์เซ็นต์อีกแล้วงวดที่แล้วก็ล้านเปอร์เซ็นต์ก็มา27 279เนาะค่ะเลขทำพิธีก็มาที่27งวดแต่ว่าเลขอันของอาจารย์ตั้งแต่รอบแรกเนาะตั้งแต่อาจารย์ฝันต่องวดเอาไข่ในอย่างเนาะกระท่อไข่ในกระท่อทุบหัวเนาะกระท่อก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆเป็นหู้เป็นหู้เป็นตาก็ไข่ทุบหัวคำว่าไข่ทุบหัวหัวนี่บ่มันมีแต่หาอย่างเดียวเดี๋ยวมันมี6พร้อมหัว5หัว6เนาะ750หรือ760ก็ได้เด้ FC ปูที่อาจารย์ฝันแต่แรกเนาะแต่ตั้งแต่ต่องวดคือ750เนาะมานี่มื้อทำพิธีนี่ปู่เป็นคนเลือกวันให้นี่มานี่งวดนี้ก็แปลกคือกันวันทำพิธีของวันที่28แต่ปู่บอกว่าให้ไปเอาวันที่82นะคะวันที่82มีอยู่บ่วันที่82อันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าปู่มาบอกอาจารย์ในความฝันว่าวันทำพิธีเนี่ยให้เลือกเอาวันที่82เนาะค่ะนี่ค่ะแต่จริงๆอ่ะคือวันที่28เมษายนเนาะค่ะ2568ฟังดีๆเด้อแอดบ่เขียนเพิ่มเนาะค่ะแอดจะไม่เขียน82แต่ว่าวันที่28เมษายนเนี่ยคือแอดวงที่28เพราะว่าปู่พูดมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะพูดว่าให้ไปเอาวันที่82เป็นวันทำพิธีแล้วก็วันที่28ก็คือวันทำพิธีขอแนวทางตัวเลขเนาะค่ะผู้ใดได้ฟังคลิปนี้แล้วก็คงจะเข้าใจเนาะว่าเลข2ตัว อาจจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าสิเนาะอาจารย์ก็บ่ได้ฟันธงดอกค่ะว่ามันจะเป็น28หรือ82จังซี่เนาะเพราะว่ามือทำพิธีอ่ะเกิดพายุฝนโอ้ยแห้งว่าซั่นอาจารย์ว่า ลมแห้งพายุฝนก็แห้งจนอาจารย์บ่สบายเนาะ เอ้า กะ ตามนี้เนาะ FC แฟนช่องสำหรับคนที่รอนะคะแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนขา อีกรอบนึงนะคะให้เบิ่งอีกรอบนึงแคปด้วยค่ะแคป ช่วงนี้แอดจะโชว์ตัวเลขได้บ่ดนนะคะเพราะว่า เนาะเอาโชว์ตัวเลขได้ในระดับหนึ่ง แคปค่ะ605เนาะค่ะที่แอดเขียนให้คือ605ที่เลขบรรดำพิธีเนาะค่ะก็อย่าลืมตัด60แล้วก็05แล้วก็90เอ้าลืมอีกอันนึง65นำแน่เนาะค่ะ อย่าลืม65นำแน่เนาะค่ะกันตัด2ตัวนะคะ เดี๋ยวสิว่าแอดคือบ่ตัดให้แน่ก็สิว่า65หรือ95เนาะค่ะ95ไปตัดเอาเองโลดเนาะค่ะแอดตัดให้ตัว65ก็จะมี60 05 90 65เนาะค่ะอย่าลืมกลับนำเด้อ คันบ่กลับอีกก็โอ๊ยมันออกกัน50ได้แอดเพิ่นสิว่า ลางคนก็ออก06ก็สิว่ากลับนำเนาะค่ะกลับด้วยเนาะ บ่กลับก็สิเสียใจอีกเดี๋ยวสิกินข้าวบ่แซ่บอีกหลายมื้อเดี๋ยวบ่แม่น3มื้อ10มื้อ <laughs> เอาเด้อบาดนี้แคปเนาะค่ะแคปเลยเนาะค่ะอันนี้คือเลขทำพิธีเนาะ ก็ประมาณนี้มื้อนี้ก็วันที่29 30เดือนนี้มี30วัน วันที่1ที่2เลขออกวันที่2วันที่1ตรงกับวันแรงงานเนาะค่ะ อ่ะ ก็แคปแล้วเนาะค่ะแคปแล้ว ก็ ถ้าถูกใจเนาะค่ะถูกใจคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สนับสนุนลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเนาะค่ะ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ให้มีสติเนาะค่ะมีสติปัญญาเด้อ FC สุผู้สุคนเนาะค่ะด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ ก็ขอให้ร่ำให้รวยให้ถึงรางวัลที่1เนาะ ซื้อลอตเตอรี่ไทย จับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ก็ขอกราบขอบพระคุณเนาะค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะแบ่งบุญแบ่งทานมาให้กับอาจารย์นำค่าผลไม้ค่าบายศรีเนาะค่ะ ก็สำเร็จราบรื่นด้วยดี ทุกครั้งทุกรอบนะคะทุกๆครั้งทุกๆรอบนะ แล้วก็ กราบขอบพระคุณคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนำเนาะค่ะไผกดให้ก็ให้ถึงรางวัลที่1หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนก็ให้เข้าทุกๆรางวัลเนาะค่ะให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยทุกท่านทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ